สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับความคืบหน้าล่าสุดตำรวจน้ำดีพันตำรวจเอกวิรุธสิริสวัสดิบุตร ชี้มีพิรุธตำรวจตั้งข้อหาออกหมายจับลุงพลสะท้อนความล้าหลังกระบวนการยุติธรรม ความคืบหน้าล่าสุดพันตำรวจเอกวิรุธสิริสวัสดิบุตรอดีตรองผู้บังคับการจเรตำรวจและเลขาธิการสถาบันเพื่อการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมหรือสปยทกล่าวว่าคดีน้องชมพู่เสียชีวิตอย่างมีเงื่อนงำจนสุดท้ายนำไปสู่การออกหมายจับลุงพล ผู้เป็นลุงเขยนี้ถือเป็นคดีที่ท้าทายประสิทธิภาพกระบวนการยุติธรรมอาญาของไทยในชั้นสอบสวนอย่างยิ่งการตั้งข้อหาและการออกหมายจับลุงพลมีข้อสงสัยมากมายว่าตำรวจใช้พยานหลักฐานอะไรไปรายงานต่อศาลซึ่งก็ไม่เห็นตำรวจผู้ใหญ่คนใดออกมาชี้แจงให้ประชาชนหายสงสัยข้องใจแต่อย่างใดและถ้ามีหลักฐานชัดว่าลุงพลเข้าไปข้องเกี่ยวมีเจตนาทำให้น้องชมพู่ตายไม่ว่าจะด้วยการอุ้มหรือเดินนำไปบนภูเขา แล้วทิ้งไว้ตามที่ตำรวจตั้งสมมติฐานจริงเหตุใดจึงไม่มีข้อหาฆ่าผู้อื่นด้วยนั่นแสดงว่า แท้จริงพยานหลักฐานไม่มีความชัดเจนเลยจึงทำเพียงแจ้งข้อหาพรากเด็กไปจากผู้ปกครองเท่านั้น แต่ก็มีปัญหาว่าพรากเด็กด้วยวิธีใดและอย่างไรจนเป็นเหตุทำให้น้องถึงแก่ความตายก็ไม่มีใครออกมาอธิบายหรือชี้แจงเช่นกัน นอกจากนั้น หลังจากเกิดเหตุลุงพลไม่ได้หนีไปไหนคงอยู่ที่บ้านพักกับภรรยาที่บ้านกกอกแทบจะตลอดเวลาตำรวจจะออกหมายเรียกหรือแค่โทรศัพท์แจ้งให้ไปรับทราบข้อกล่าวหาก็ยังทำได้ไม่จำเป็นต้องไปเสนอศาลออกหมายจับทำให้เขาเกิดความเดือดร้อนเสียหาย นำตำรวจคอมมานโดจำนวนมากไปล้อมบ้านตอนเช้ามืดด้วยอีกทั้งเมื่อเขาไปติดต่อขอมอบตัวกับตำรวจไม่ว่าระดับใดก็ไม่มีใครรับจ้องแต่จะจับตามหมายใส่กุญแจมืออย่างเดียว ถือเป็นเรื่องที่แปลกประหลาดอย่างหนึ่งของโลก การอ้างกันแต่ว่าเป็นความผิดที่มีโทษจำคุกสามปีขึ้นไปสามารถเสนอศาลออกหมายจับได้ทันทีหากมีพฤติการหลบหนีไม่ต้องมีหมายเรียก สองถึงสาม ครั้งนั่น ข้อเท็จจริงเขามีพฤติการดังกล่าวตามที่มีการรายงานหรือไม่ และถ้าหนีเขาจะขอพบผู้บัญชาการตำรวจให้ถูกจับทำไม เลขาธิการสปสย.กล่าวต่ออีกว่า ในความเป็นจริงตำรวจผู้ใหญ่ส่วนใหญ่ต้องการให้ศาลออกหมายจับผู้ต้องหาคดีสำคัญสำคัญกันทั้งนั้น เพื่อจะได้นำมาถือไว้ และตามจับ ตัวกันได้ที่ไหนเมื่อไหร่แกล้งทำให้บุคคลนั้นเดือดร้อนเสียหายและเข็ดหลาบอย่างไรก็ได้ รวมทั้งเป็นการลดความน่าเชื่อถือต่อสังคมและใช้เป็นเหตุในการคัดค้านการประกันตัว เมื่อฝากถึงเวลาขังต่อศาล โดยอ้างว่าพฤติการหลบหนีต้องสืบจับ มาตามหมาย ด้วยความยากลำบากไม่ใช่การมารับทราบข้อกล่าวหาตามหมายเรียกหรือการมอบตัวซึ่งจะทำให้ตำรวจ ไม่มีอำนาจในการควบคุมตัวบุคคลนั้นไว้เมื่อสอบปากคำเสร็จแล้วก็ต้องปล่อยตัวไปทันที และเมื่อเป็นการจับตามหมายและตำรวจค้านการประกันโดยอ้างว่ามีพฤติการในการหลบหนีส่วนใหญ่ศาลไทยก็มักจะไม่อนุญาตตามที่ค้านนั้นด้วย ทำให้ผู้ต้องหาถูกขังล่วงหน้าอย่างไม่เป็นธรรมโดยที่ศาลยังไม่มีคำพิพากษาว่า กระทำความผิด เลยนอกจากนั้น ก็เป็นการลดทอนความสามารถในการต่อสู้คดีเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตนไม่ว่าจะเป็นการให้ข้อมูลให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชนหรือการรวบรวมพยานหลักฐาน ต่อบุคคลต่างๆการออกหมายเรียกผู้ต้องหาหรือเสนอศาลออกหมายจับถือเป็นความล้าหลังของกระบวนการยุติธรรม อาญาไทยอีกเรื่องที่ต้องได้รับการแก้ไขและปฏิรูปโดยเร็วพันตำรวจเอกวิรุตม์กล่าวทิ้งท้ายความคืบหน้าล่าสุดทนายตั้มท้าอาจารย์ปรเมศวางเดิมพันใครชนะจ่ายเงินช่วยเหลือความคืบหน้าล่าสุด สิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มทนายความของลุงพลได้ไลฟ์สดผ่านทาง ยูทูบ เล่าเหตุการณ์ว่า ตนนั้นทราบว่าจะมีการออกหมายจับและเคยยื่นคำร้องต่อศาลมาแล้วว่าหากมีการออกหมายจับจะต้องไต่สวนก่อนแต่ทุกอย่างก็เงียบไปกระทั่งก่อนวันที่หนึ่งมิถุนายนตนได้คุยกับลุงพลให้ลุงพลมาหาที่บ้านและคุยกันว่าจะต้องไปมอบตัวที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเพราะผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นคนดูแลเรื่องดังกล่าวและไม่ใช่เรื่องที่แปลกที่ลุงพลจะไปมอบตัวที่นั่นซึ่งตนได้ติดต่อ ไปหาที่ทางโฆษกตำรวจ ก่อนจะเข้าไปมอบตัวแล้ว และท่านก็บอกว่าเข้ามาได้เลยไม่มีการดักจับกลางทางอย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามก่อนจะเข้ามอบตัวมีท่านผู้การโทรมาบอกว่า ไม่สามารถมอบตัวที่สตช.ได้ เนื่องจากเป็นนโยบายของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ให้ไปมอบตัวที่สน.ปทุมวัน แต่มีคนแจ้งมาว่าทางสน.มีการเตรียมกำลังตำรวจไว้เรียบร้อยแล้ว ตนจึงตัดสินใจพาลุงพลไปมอบตัวที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ สุดท้ายผิดคิว ลุงพลเข้าไปยังห้องโถงกลาง และอยู่กับผู้บัญชาการตำรวจ ซึ่งยืนยันว่าไม่ได้แอบไป เพราะเข้าไปมอบตัวตามที่แจ้งไว้ แต่ก็ถูกตำรวจท่านหนึ่งใช้อำนาจจับกุมทั้งที่กำลังเข้ามอบตัว ทนายตั้มยังได้ท้า อาจารย์ปรเมศวร์อินทรชุมนุม อดีตอัยการสำนักงานอาญาธนบุรี วางเงินคดีลุงพลอีกด้วย นอกจากนี้ ทนายตั้มยังแชร์ลิงก์ข่าวของสำนักข่าวไทยโพสต์ หัวข้อข่าวระบุว่า หน่วยทนไม่ได้ ดักคอกมธ.โดนทนายดัง ยืมมือขอหลักฐานคดีลุงพล โดยทนายตั้มระบุข้อความว่า พลตำรวจโทอำนวย นิ่มมโน น่าจะเข้าใจคลาดเคลื่อนไปเยอะเลยนะครับ ใครจะเอาสำนวนสอบสวนไปให้คณะกรรมาธิการดู เพิ่งจะเห็นท่านเอง เป็นคนเปิดประเด็นมา เรื่องนี้จะมีการเรียกตำรวจมาสอบเกี่ยวกับการออกหมายจับ และการจับที่ผมมองว่าเป็นการเกินกว่าเหตุ ไม่มีใครอยากรู้สำนวนการสอบสวนเลย เพราะถึงแม้ไม่ต้องเปิดก็เดาได้แล้วว่า พยานสอบมาหลายร้อยปาก พอถึงศาลรับรองตัดเหลือไม่เกิน สามสิบ ปาก ส่วนเรื่องสำนวนการสอบสวน ถ้าผมอยากจะทราบจริงๆรอได้ครับ ตอนนี้กระบวนการพิจารณาในศาลเขาให้เปิดพยานหมดแล้ว จะจู่โจมพยานแบบสมัยท่านยังรับราชการไม่ได้ ตอนนี้กฎหมายอัปเดตไปเยอะแล้วครับ ลุ้นคดีนี้ให้ฟ้องให้ได้ก่อน ถ้าถึงศาลจะมีวันนัดพร้อมสอบคำให้การ และวันตรวจพยานหลักฐานครับ พอถึงวันนั้นผมก็จะทราบแล้วครับว่าสำนวนแน่นหนาหรือไม่มีอะไรในกอไผ่เลย ความคืบหน้าล่าสุด ทนายตั้ม สิทธาเบี้ยบังเกิด ได้โพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก และมีการแชร์ข่าวซึ่งเกี่ยวข้องกับทนายตั้ม โดยข่าวนั้นนะครับ มีชื่อข่าวว่า หน่วยทนไม่ได้ ดักคอกมธ.โดนทนายดัง ยืมมือขอดูหลักฐานคดีลุงพล ซึ่งทนายตั้มนะครับ ได้ออกมาตอบโต้นะครับ เป็นข้อความดังนี้ พลตำรวจโทอำนวย นิ่มมโน น่าจะเข้าใจคลาดเคลื่อนไปเยอะเลยนะครับ ใครเขาจะเอาสำนวนสอบสวนไปให้คณะกรรมาธิการดู เพิ่งจะเห็นท่านเองเป็นคนเปิดประเด็นมา เรื่องนี้เขาจะมีการเรียกตำรวจมาสอบเกี่ยวกับการออกหมายจับ และการจับที่ผมมองว่าเป็นการเกินกว่าเหตุ ไม่มีใครอยากรู้สำนวนการสอบสวนเลย เพราะถึงแม้ไม่ต้องเปิดก็เดาได้แล้วว่า พยานสอบมาหลายร้อยปาก พอถึงศาลรับรองตัดเหลือไม่ถึง สามสิบ ปาก ส่วนเรื่องของสำนวนการสอบสวน ถ้าผมอยากจะทราบจริงๆ รอได้ครับ ตอนนี้กระบวนการพิจารณาในศาลเขาให้เปิดพยานหมดแล้ว จะจู่โจมพยานแบบสมัยท่านยังรับราชการไม่ได้ ตอนนี้กฎหมายอัปเดตไปเยอะแล้วครับ ลุ้นคดีนี้ให้ฟ้องให้ได้ก่อน ถ้าถึงศาลจะมีวันนัดพร้อมสอบคำให้การและวันตรวจพยานหลักฐานครับ พอถึงวันนั้นผมก็จะทราบแล้วว่าสำนวนแน่นหนาหรือไม่มีอะไรในกอไผ่เลย เราลองมาฟังเนื้อหาในข่าวบางช่วงบางตอนนะครับ ที่ทนายตั้มนั้นถูกใส่ร้าย หก มิถุนายน หกสี่ พลตำรวจโทอำนวยนิ่มมโน กรรมการปฏิรูปประเทศ ด้านกระบวนการยุติธรรมโพสต์ข้อความเรื่องของกระบวนการยุติธรรม ต้องปราศจากการแทรกแซงระบุว่าคดีน้องชมพู่เสียชีวิต เกิดมานานประมาณปีเศษ เป็นหน้าที่ของเจ้าที่ตำรวจและพนักงานสอบสวนที่จะต้องทำการสืบสวนสอบสวน ให้ได้ข้อยุติ ว่าน้องชมพู่เสียชีวิตเองหรือมีผู้ทำให้เสียชีวิต ถ้าเสียชีวิตเองจะไม่เป็นความผิดอาญา พนักงานสอบสวนเพียงแค่ทำสำนวนชันสูตรพลิกศพ เพื่อพิสูจน์ให้ได้ข้อเท็จจริงว่าผู้ตายเป็นใคร ตายที่ไหน ตายเมื่อไร ตายอย่างไรก็เท่านั้น แต่ถ้ามีผู้ทำให้ตายจะเป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวน ที่จะต้องรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อพิสูจน์ให้เห็นความผิดว่ามีการกระทำความผิดอาญาฐานใดเกิดขึ้น ฆ่าผู้อื่นหรือกระทำโดยประมาทจนเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย และพิสูจน์ให้ได้ว่าใครคือผู้กระทำความผิด เพื่อติดตามจับกุมตัวมาดำเนินคดีต่อไป และมีบางช่วงบางตอนนะครับของเนื้อหาข่าว มีข้อความดังนี้ มีข่าวมาว่ากรรมาธิการคณะดังกล่าวเด้งรับ จนถึงขนาดจะเชิญผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ และพนักงานสอบสวนมาชี้แจงถึงพยานหลักฐานที่ขออนุมัติออกหมายจับในคดีดังกล่าวในวันที่ สิบหก มิถุนายน หกสี่ โดยตั้งประเด็นว่าอาจจะเป็นการขออนุมัติออกหมายจับโดยมิชอบ ซึ่งถ้าหากผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและพนักงานสอบสวนนำพยานหลักฐานไปชี้แจงต่อกรรมาธิการตามคำร้องของทนายลุงพล แล้วล่ะก็จะกลายเป็นการไปเปิดเผยไฮโลให้ทนายลุงพลแทงก็เท่านั้นเอง